ชาวตำบลวิชิตจังหวัดภูเก็ตร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อด้วยผ้าพื้นถิ่น เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บรรยากาศการประดิษฐ์ผีเสื้อด้วยผ้าปาเต๊ะผ้าบาติก แล้วก็ผ้ามัดย้อมนะครับ ซึ่งเป็นผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดภูเก็ต ณ ศูนย์พักกายใจเขาล้อมเทศบาลตำบลวิชิต พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อแห่งความจงรักภักดีจากผ้าอัตลักษณ์จังหวัด เป็นการรวบรวมเศษผ้าจากทุกชุมชน มาประดิษฐ์เป็นผีเสื้อหลากหลายสีสันหลากรูปแบบ หลายขนาดครับ แสดงให้เห็นถึงการน้อมนำพระราชดำริ ที่ทรงฟื้นคืนชีวิตให้กับผ้าไทย ให้ประชาชนให้เกษตรกร ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคง จากสายพระเนตรที่ยาวไกลเมื่อ 50 ปีก่อน ส่งผลให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในปัจจุบัน
ทั้งนี้การประดิษฐ์ผีเสื้อดังกล่าวนะคะ จะนำไปประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ระหว่างวันที่ 1-15 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลางกรุงเทพมหานครค่ะ